ปกติการจัดงานเทศกาลวันคล้ายวันเกิดของเจ้าพ่อกวนอูนะครับผู้ที่ทำหน้าที่นะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดงานประจำปีนะก็จะเป็นคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ PAKNAMPHO ประจำปีนั้นๆนะครับสำหรับปีนี้เป็นปี 2563 ถึง 2564 นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นเจ้าภาพในการจัดมูลที่ก็จะเป็นผู้สนับสนุนนะครับเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆซึ่งงานดังกล่าวเนี่ยเป็นงานประเพณีนะครับจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อระลึกถึงวันคล้ายวันเกิดขององค์เจ้าพ่อกวนอูนะครับซึ่งชาวจีนเขาเคารพนับถืออยู่นะครับว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ ก็ทุกๆศาลเจ้านะครับก็จะมีการหมุนเวียนจัดงานกันไปนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะสงสัยบางท่านจะสงสัยเอ๊ะทำไมงานวันเกิดเจ้าพ่อกวนอูเนี่ย พบว่าในแต่ละจังหวัดหรือในแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะมีการจัดงานไม่ตรงกัน อันนี้ไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรนะครับเนื่องจากว่าตามคติความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของท่านก็มีชีวิตอยู่เมื่อหลายพันปีก่อนเพราะฉะนั้นประวัติเกี่ยวกับเรื่องวันคล้ายวันเกิดของท่านเนี่ยก็มีหลายตำนานนะครับสำหรับของงานเทศกาลวันคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อกวนอูของศาลเจ้าเรานะครับหรือของคณะกรรมการจัดงานที่จัดประจำปีนี้เนี่ยเรายึดติดเอาตามคติของพุทธมหายานซึ่งท่านนับเอาวันที่ 13 เดือน 5 ตามจันทรคติจีนเป็นวันคล้ายวันเกิดของเจ้าพ่อกวนอูเพราะฉะนั้นเราจึงจัดในช่วงเวลานี้ครับคือในเรื่องคติความเชื่อนะครับของที่มีต่อองค์เจ้าพ่อกวนอูนี้นะครับ สำหรับส่วนตัวของผมนะฮะแล้วผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับคือสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยคือการศรัทธาในคุณงามความดีของท่านสำหรับคนแต่ละท่านเนี่ยอาจจะมีความเชื่อความรู้สึกที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้แน่ๆคือคุณงามความดีที่มีอยู่ในองค์เจ้าพ่อกวนอูเนี่ยเป็นสิ่งที่ประจักษ์ สำหรับวันคล้ายวันเกิดของเจ้าพ่อกวนอูนะครับเราก็อยากจะเชิญชวนให้ชาวPAKNAMPHOนะครับมาร่วมระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน นะครับแล้วก็มาร่วมสักการะท่านในวันคล้ายวันเกิดที่สำคัญ